สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย วันนี้ขออนุญาตนะครับจะไม่คุยเรื่องการเมืองนะ เมื่อวานได้อธิบายเรื่อง ITV เรื่องหุ้น เรื่องรายงานประชุมบอร์ดไปแล้วนะครับใครอยากดูก็เข้าไปดูใน Facebook ผมนะ แต่วันนี้อยากมาคุย กับสิ่งที่ผมได้สัมผัสเมื่อวานกับตัวเอง คืออนาคต ของประเทศไทย ทางเศรษฐกิจ เป็นเรื่องที่ผมอยากฝากให้พี่น้องชาวไทยลองฟังกันดู เพื่อจะได้เตรียมโอกาส ทำมาหากิน นะครับ เมื่อวานนะครับผมได้ นัดเจอมีทาง บริษัทยักษ์ใหญ่จากอเมริกานะครับ Amazon นะคงจะรู้จักบริษัท Amazon นะ เจ้าของเขานะครับคุณเจฟเบโซสนะ ได้ให้ทีมของเขา บินมาเมืองไทย เมื่อวานนะครับจะมาอยู่1อาทิตย์นะ เพื่อจะ ได้มาดู ว่าประเทศไทยเนี่ยจะเหมาะสม กับการได้รับ เงินทุน จากเจฟเบโซสคนที่รวยที่สุดในโลกนะ เพื่อพัฒนา ธุรกิจอาหารของประเทศไทย เพื่อช่วยเรื่อง โลกร้อน เขาก็บินกันมา เขาก็ให้ผมไปนั่งคุยด้วย แล้วผมก็ได้ทำนัดให้เขาได้ไปพบกับท่านรัฐมนตรี ว่าการนะ ของทรัพยากรคุณวราวุฒิศิลปอาชา เราก็ได้ไปคุยกันทุกคน โดยที่เจฟเบโซสเนี่ย คนที่รวยที่สุดในโลกเนี่ยนะเขาได้ตั้งกองทุนขึ้นมา 10,000 ล้านเหรียญ 10 billion US 10 billion US เพื่อจะช่วยเรื่องโลกร้อน เพราะเขามองว่า ภายในปี 2050 นะครับวันนี้ถ้าคนไทยไม่ทราบเรื่องกันนะภายในปี 2050 นะ ประเทศไทยเองกับโลกเราทั้งหมดเนี่ยได้เซ็นสัญญากัน ว่าจะลด นะครับการปล่อยคาร์บอนนะ เข้าไปในอากาศเนี่ย นะครับ ภายในปี 2050 แล้วประเทศไทยก็ได้เซ็นอันนี้ไปแล้ว นะครับเราต้องทำยังไง ทำไมโลกมันถึงร้อน แล้วเจฟเบโซสได้ ตั้งกองทุนด้วยตัวเองเลย 10,000 ล้านเหรียญ แล้วตอนนี้กลุ่มของเบโซสนะครับที่บินมาเมืองไทยเนี่ย เขากำลังจะบินไปอีก2ประเทศ เพื่อเขาจะได้ตัดสินใจ ว่าเขาจะเอาเงินเนี่ย มาพัฒนาประเทศไหน เพื่อจะช่วย วิจัยวิเคราะห์แล้วก็ทำให้โลกเราหายร้อนลงก็ถามว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเมืองไทย เขาบอกจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้เป็นความรู้ใหม่ของผมเมื่อวานนะอยากฝากให้ นะครับ เข้าใจกัน ผมนึกว่าโลกมันร้อนเนี่ยด้วยเหตุผลส่วนมากก็คือ พอเราขับรถกันเยอะ ใช้น้ำมันเยอะ ใช้ไฟฟ้าเยอะ เผา หินถ่านเยอะ จริงๆแล้ว พวกนี้มีเหตุผลหมดเลยนะครับ แต่เหตุผลที่ แท้จริง และทำให้โลกเราร้อน เยอะที่สุดเนี่ย รู้ไหมครับเพราะอะไร เพราะอาหารครับ เพราะวิธีที่เราผลิตอาหาร ยิ่งวิธีที่เราผลิตอาหารทางเนื้อ ทางเลี้ยงวัว ทางเลี้ยงหมูทางเลี้ยงไก่ นี่แหละครับคือเหตุผลใหญ่ ว่าทำไมโลกเรามันร้อนขึ้น เพราะพลเมืองเรามากขึ้น การผลิตอาหารพวกนี้ก็ต้องมากขึ้น ทาง Amazon เนี่ยเขาเด็กอยู่ไม่ดานโลกอ่ะ
ไม่เอาตรงนู้นใช่ไหมครับเดี๋ยวผมให้
ไปรู้ก็ได้ นะครับ โอ๊บตายแล้วทุกคนได้ยินหมดแล้วผมกำลังพูดเรื่องโลกร้อนผมจะไปกินแมคโดนัลด์ เหตุผลก็คืออะไร การที่เราเลี้ยงสัตว์เนี่ยเพื่อเป็นอาหารเนี่ย มันเผาผลาญทรัพยากรของโลกเรามาเยอะมากอาทิ การเลี้ยงวัวหรือเลี้ยงไก่เนี่ยเราต้องปลูกข้าวโพด ข้าวโพดนี้ก็ต้องเอาไปเผา ต้องใช้น้ำมันมาทำเครื่อง สัตว์พวกนี้ต้องใช้พื้นที่เยอะมาก เพื่อจะได้มีชีวิตอยู่ได้ มันเป็นสิ่งที่เผาผลาญ ทรัพยากรของโลกเยอะมาก งั้นสิ่งที่เจฟเบโซสกับ Amazon อยากทำเนี่ยคืออะไร ก็คือว่าเปลี่ยน นะครับธุรกิจอาหารเนี่ยให้เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า alternative protein คือโปรตีนที่มาจากพืช นะครับถ้าเราเข้าใจกันคำนี้กำลังฮิตอยู่ก็คือ plant based food เจฟเบโซสเขายินดีเลยลงทุน 10,000 พันล้านเหรียญ เพื่อจะเลือกประเทศใดประเทศหนึ่งใน3ประเทศนี้ ประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งเลยนะที่เขาอาจจะเลือกนะเขาส่งทีมมาแล้วนะ ที่จะมาเป็น ที่เขาใช้คำนะผมเขาใช้คำที่ดีนะ เป็นศูนย์ EV ของอาหารเลย แปลว่าอะไรครับพลิกโฉมอาหารเลย เหมือนกับสมัยหนึ่ง เราจะนึกถึงรถยนต์ เราจะนึกแต่รถยนต์ที่ต้องใช้น้ำมันต้องมีเครื่องยนต์ต้องอย่างงู้นอย่างนี้ แต่พอธุรกิจ EV มาปุ๊บเนี่ย คนเราก็ปรับปรุงและเปลี่ยนแปลง ไปใช้รถไฟฟ้าได้ นี่คือเจตนาหรือโกของเจฟเบโซส คือสร้างอุตสาหกรรม EV สำหรับอาหารเลย เปลี่ยนวิธีคนคิดเกี่ยวกับอาหารเปลี่ยนวิธีเกี่ยวกับคนกิน ก็เหมือนสมัยหนึ่ง รถไฟฟ้าออกมาใหม่ๆคนก็ไม่ชอบเพราะอะไร การอัดไฟมันช้า รถวิ่งก็ช้า นะวิ่งไปก็ได้ไม่ไกล แล้วก็แพง จนมีอีลอน มัสก์เนี่ย นะครับ เจ้าของเทสลาเนี่ย ได้หาวิธี สร้างรถ EV ขึ้นมา ที่ทำให้คนเนี่ยมีความรู้สึก ว่าไปขับ EV เนี่ยไม่ได้แตกต่างกับขับรถ น้ำมันเลย นี่คือเจตนาหรือ goal ของ Amazon หรือ Jeff Bezos คือให้ภายในอีก10 ปีเนี่ย คนเนี่ยจะไม่รู้สึกเลยว่าการที่เปลี่ยนแปลงไปกิน โปรตีนหรือเนื้อทางพืชเนี่ย มันจะแตกต่างกว่ากินเนื้อธรรมดาเลย เขาบอกเป็นไปได้ไม่ใช่เป็นไปได้เป็นแน่ ดูจากอุตสาหกรรม EV แล้วเขาก็มองเมืองไทยเนี่ย ในการที่เราเป็นครัว สู่โลกอยู่แล้ว Kitchen to the world ก็น่าจะเป็นประเทศ ที่จะเป็น EV ของอาหารได้เหมือนกับอเมริกาเป็น อันนี้อยากให้คนไทยฟังดีๆอยากให้รัฐบาลหน้าฟังดีๆนะครับฟังดีๆประเทศไทยเนี่ยเราเคย เป็นประเทศที่เรียกว่า Detroit of the East คือเป็น ศูนย์ผลิตภัณฑ์รถยนต์ ใน เอเชียเลย แต่รัฐบาลตอนนั้นก็คลิกช้า ทำอะไรช้า ปล่อยให้ประเทศอื่นเนี่ยเขานำหน้าเราไปอินโด นะอเมริกาทุกประเทศอ่ะ จนวันนี้อุตสาหกรรมรถยนต์เรามีปัญหา เหมือนกันเลยครับ วันนี้ประเทศไทย เป็นครัวให้โลก Kitchen to the world ถ้าเรามองทางไกลให้เป็นหน่อย แล้วรัฐบาลจะเป็นรัฐบาลหน้ารัฐบาลใครก็ได้เนี่ยมีวิสัยทัศน์เหมือนกับเจฟเบโซส ที่เขาส่งคนไปอวกาศได้เลยนะ แล้วเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมอาหารของประเทศไทยให้เป็นศูนย์ EV เหมือนกับที่ครั้งหนึ่งอีลอน มัสก์เคยเปลี่ยน รถยนต์จากน้ำมันเป็นไฟฟ้าเนี่ย ประเทศไทยจะเป็น number one เลยนะ ในการผลิตอาหาร ให้กับชาวโลกบวกกับ ช่วยให้โลกเราลดร้อนลงมา นี่ก็คือเกี่ยวกับเรื่องคาร์บอนเครดิตเกี่ยวกับทุกอย่างนะ ว้าวผมนี่ สมองเปิดเลยครับ นะ อยากให้รัฐบาลไทยเนี่ยเขามีวิสัยทัศน์ เขาหน้านะ เหมือนกับที่เจฟเบโซสเขามีลองวาดภาพดูนะครับ อาหารที่ประเทศไทยผลิตอยู่ ถ้าเปลี่ยนให้เป็นโปรตีนทางพืชได้ โดยที่โปรตีนทางพืชนี่มี2อย่างนะใช่ครับทำจากพืช กับที่เจฟเบโซสกับ Amazon เขาทำอยู่ตอนนี้นะ ทำจากเซลล์เลยครับ คือปลูกเนื้อเลย ว้าว ปลูกเนื้อเลย อย่างที่บอกนะครับหลายคนจะบอกเป็นไปได้ยังไงคนก็ยังอยากกินเนื้ออยู่ดีคนอยากกินไก่อยู่ดี ก็มาครั้งหนึ่งคนอยากขับรถที่มี ใช้น้ำมันวันนี้คนก็เปลี่ยนแปลงไปใช้ รถที่เป็นไฟฟ้าอีกเยอะแล้วนะครับ CP จะยอมเหรอ เบทาโกรจะยอมเหรอ ไทยยูเนียนโฟรเซนฟู้ดจะยอมเหรอ อันนี้สบายใจได้นะครับเพราะอาทิตย์นี้ กลุ่มนี้เขาก็จะไปเจอกับ CP เขาจะไปเจอกับไทยยูเนียนโฟรเซนฟู้ดเขาจะไปเจอกับบริษัทพวกนี้ แล้วผมพูดเต็มปากเลยครับผมก็ได้ ฟัง จากกลุ่มพวกนี้เขาก็มองออก ว่ามันต้องพัฒนาแล้วเปลี่ยนแปลงไปทางนี้ มันไม่เกี่ยวว่าใครยอมหรือไม่ยอมหรอกครับมันเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาล คนหน้า ว่าใช้ประเทศไทยเนี่ยกลายเป็นศูนย์ พัฒนาช่วย ลดความร้อนของโลก ด้วยการพัฒนาอาหาร ที่ประเทศไทยผลิตเนี่ย ไปในทิศทาง นะครับ plant based protein หรือเปล่า เราทำได้ครับ คนไทยทำได้ คราวนี้เรื่อง Amazon แปลว่าอะไรเมื่อวานผมได้พาไปเจอกับ คุณวราวุฒิศิลปอาชา อันนี้ขอพูดเลยนะครับ เป็นรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์ที่ผมประทับใจที่สุดที่ผมเคยเจอมา ฝรั่งเนี่ยอึ้งเลยนะ หัวหน้าใหญ่ของ Amazon เนี่ย เรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับอึ้งเลย ว่าท่านรัฐมนตรีเนี่ยมีความรู้เยอะขนาดนี้ เข้าใจทุกอย่าง แล้วก็เห็นด้วยกับสิ่งที่ Amazon จะมาทำ นี่เป็นสิ่งที่ถูกต้องครับแล้วผมก็ดีใจที่ ได้นำไปเจอกับท่านรัฐมนตรี เพราะอย่าลืมนะครับประเทศไทยตอนนี้กำลังแข่งอยู่กับอีก2ประเทศนะ ที่จะได้งบประมาณนี้เข้ามา เพื่อมาช่วยพัฒนาอุตสาหกรรมอาหารเลย เมื่อวานท่านรัฐมนตรีวราวุฒินะครับขอชมต่อสาธารณะเลยนะ ภาษาอังกฤษนี่เป่งเลย คุยกับฝรั่งรู้เรื่องโจ๊กเป็น ผมเชื่อว่าเมื่อวานเนี่ย ทีม Amazon เนี่ย เขาประทับใจ แต่ก็น่าเสียดายอย่างหนึ่ง ว่าเดี๋ยวท่านวราวุธเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรแล้ว ก็ว่าคนใหม่ที่จะส่งเข้ามาเนี่ย จะมีความรู้เท่ากับท่านไหม เพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่จริงเป็นอุตสาหกรรมใหม่ของประเทศชาติเลยครับ การดูแลสิ่งแวดล้อม การดูแล โลกร้อนของโลกในการที่เมืองไทยเนี่ยเราพร้อม2อย่างหนึ่งเราผลิตอาหารอยู่แล้ว กับ2อย่างที่ท่านวราวุธพูดให้ฝรั่งฟังเมื่อวาน เรามีที่ดินเยอะ ที่จะช่วยเรื่องคาร์บอนเครดิต เป็นไงครับ นี่ผมมองไป10 ปีนะผมไม่ได้มีกับคุณประยุทธ์นะที่มี plan 20 20นะผมมองไปเลยว่านี่คือ plan อนาคตเลย ประเทศไทยเราฟื้นได้เลยนะแล้วไม่ใช่เป็นธุรกิจแต่ยักษ์ใหญ่นะครับอันนี้จะลงไปสู่ชาวนา นะเกษตรกรเราจะพลิกโฉมเลยนะ เรามีพืชเยอะ เรามีสมุนไพรดี แต่สำคัญที่สุดคืออะไร Amazon วันนี้ในกองทุนหมื่นล้านเนี่ย เหรียญนะ เขาได้ตัดสินใจจะเลือก1 ใน 3ประเทศ เพื่อเขาจะมาปักธง ผมก็มีความหวังนะ ว่าประเทศไทยจะเป็นประเทศนั้นผมก็จะพยายามทำทุกอย่าง ไม่ต้องห่วงครับคนไทยครับผมกำลังจีบแทนอยู่ครับกำลังดูแลเขาให้อย่างดีครับ <laughs> ทอมล็อบเบียสอีกแล้ว ทอมล็อบเบียส ผมไม่ต้องล็อบบี้อะไรหรอกครับ ฝรั่งเขามองความดีของประเทศไทยออก แต่สุดท้ายแล้วฝรั่งเขาพูดอย่างเดียว ทีม Amazon เนี่ย มันต้องได้ commitment จากรัฐบาลไทย ว่าอยากให้ประเทศไทยเนี่ย เป็นคนที่พลิกโฉม อุตสาหกรรมอาหารหรือเปล่า เป็นคนที่พลิกโฉม เศรษฐกิจประเทศชาติทางอาหารหรือเปล่า มี commitment หรือเปล่าว่าจะช่วยให้โลกเนี่ยหายร้อนจริงอันนี้อยู่กับ รัฐบาลจริงๆงั้นผมหวังนะครับถ้าคุณพิธาได้เป็นรัฐบาลนะ ฟังอันนี้หน่อย นะผมไม่เคยนึกนะว่าประเทศไทยเนี่ย เราเป็น EV ของอาหารได้เลยเข้าใจตรงนี้ใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าเราจะไปทำอะไรไฟฟ้านะความหมายคือพลิกโฉม อุตสาหกรรมอาหารได้เลย น่าตื่นเต้น อ่ะเดี๋ยวผมจะส่งข่าวไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเขาจะไปเจอกับบริษัทนู้นบริษัทนี้นะครับอาทิตย์นี้วันศุกร์ผมก็นัดเขาเพื่อจะมาจบตบท้ายอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวจะส่งงานนะครับว่า ตกลงเราชนะหรือเปล่าสวัสดีครับ